สวัสดีทุกคนครับตอนนี้หลายๆคนอาจจะปิดเรียนอยู่ แต่ leetonghere มาเรียนครับนี่คือโรงเรียนที่ชื่อว่า อาร์ เอส เอช นะครับ Roblox High School นี่คืออนุสาวรีย์นักเรียนดีเด่นแหมมีถือกระทาด้วยโอเคไปดูกันดีกว่าว่าข้างในโรงเรียนมีอะไรบ้าง สวัสดีครับคุณครู อันนี้น่าจะเป็นคุณครูฝ่ายประชาสัมพันธ์สวัสดีดีรอบสู่ Roblox High School สอง มีอะไรที่จะช่วยคุณได้หรือไม่ อ่า ฉันเป็นนักเรียนใหม่ที่นี่แล้วกัน ดีใจที่พบคุณที่นี่ต้องการรู้อะไรบ้างล่ะ ฉันจะไปที่ไหนสำหรับฉันเรียนโอเคคุณจะรับการแจ้งเตือนเมื่อแต่ละคลาสเริ่มเรียนแล้วก็สามารถที่จะเข้าเรียนทันทีไม่ต้องกังวลเรื่องการสูญหายโอเคลาก่อน bye bye see you again ไหนดูซิตอนนี้มีอะไรโอเคมีคลาสอยู่นะครับเป็นคลาสคลาสกีฬา โอ้ยเข้าร่วมไม่ทันนะครับเขาเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยปาบอลนะครับโอเคทุกคน ทำไงดี อ่า เพื่อนๆเล่นสนุกกันแต่ฉันไม่ได้เล่น บาบอที่สุด ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับโอเคเข้าใจแหละเรามาสาย ไม่ว่ากัน โอเคตอนนี้ตังมีอยู่เก้าร้อยสี่สิบแปดนะครับลองดูร้านค้ากันหน่อยดีกว่า Accessory โอเคสามารถซื้อได้นะแต่ไม่ซื้อ อ้าวยังไงต่ออ้าว เข้าได้แล้วเหรอ อะไรเนี่ย เขาเลิกกันละบ้าบอที่สุด เขาเลิกกันแล้วครับทุกคน ต่อไปวิชาคณิตศาสตร์ตอนสิบโมง สิบโมงเช้าเราจะต้องไปเรียนเลขวิชาที่เกลียดที่สุดเลขอยู่ไหน วิทำไมเขากระโดดขึ้นสูงขนาดนั้นนะ สุดยอดไปเลย พี สอง คณิตศาสตร์นี่ห้องคณิตศาสตร์แน่นอนเข้าไปจองที่ก่อนดีกว่าเด็กๆนั่งไหนดีเนี่ย นั่งกลางดีกว่าโอเคนั่งนี่แหละ เด็กกลางห้องเลยเป็นไง แจ๋วหวัดดีเชลีเดอร์ นี่มีเชลีเดอร์มานั่งด้วยสวัสดีสาวตาหายไปไหนล่ะ ทำไมหูกลางขนาดนั้น ชาติก่อนเป็นเอลหรือไงไหนดูซิคลิกอะไรได้บ้าง นี่ชื่อเนเน่ แปดแปดเก้าหกศูนย์โอเค รู้เรื่อง สิบโมงนะครับเดี๋ยวจะได้เรื่องแล้วตอนนี้เก้าโมงห้าสิบหก ใกล้จะได้เวลาเรียนกันแล้วทุกคนเราจะตอบได้ไหมมีเครื่องคิดเลขหรือเปล่าไหนดูซิเตรียมเครื่องคิดเลขไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าไม่เก่งจริง แต่มันก็ต้องเตรียมแหละแหม บอกเลยว่าเป็นวิชาที่ เกลียดที่สุดณจุดนี้มา เตรียมพร้อมแล้วน้องสาว มาเลขมา ข้างหลังนี่ใครเนี่ยอ่าโอเคคณิตศาสตร์มาแล้วครับเริ่มต้นอ้าวเฮ้ยทำไมเราสละที่อย่างนั้นนะ เราก็เรียนอยู่เราจะนั่งข้างเชดเดอร์แฟนเรานี่ ไม่รู้ละ มัดมัดมัดผมเหมือนเซเลอร์มูนเลย พร้อมลุยแล้วครับอาจารย์ ไหนว่ากันมาสิ เอาหนีเราไปเฉยเลย อะไรเนี่ยรังเกียจยังไง อะไรเบคอนไปนั่งหน้าด้วย ไม่มีใครมานั่งกับเราเลยโอเคแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ ประมาณนี้รู้เรื่อง คุณจะช่วยแก้ปัญหาให้เร็วขึ้นเกรดของคุณจะดีกว่ามาเก้าสิบ เก้าสิบห้าโอเคเก้าสิบห้าปึ๊บส่งครับผมเรียบร้อย ถูกไหม โปรดรอสักครู่ส่งไปแล้วครับ ปิ๊งปอง ถูกต้อง ข้อต่อไปว่ามาสี่สิบห้า สี่สิบห้าคูณห้า เท่ากับเท่าไหร่วะเนี่ย สองสองห้าโอเค ส่งไป ได้ไหมเอ่ย ถูกไหมเนี่ย สองร้อยยี่สิบห้าถูกต้องโอเค โอ้วิชาเลขไม่ธรรมดาต่อไปโห บ้าบอ โอ้โหอะไรเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นี่ถือว่ามีเครื่องคิดเลขติดตัวอยู่นะครับฮ่าฮ่า วิชานี้แหละ ถูกไหม ปิ๊งป่องถูกต้องโอเค ว่ากันมาข้อต่อไป โอ้โห สิบหกโอเค โบเชะ แปดหารสี่นะครับเหลือสองคูณแปด แปด สอง สิบหกน่าจะใช่ หรือเปล่า แน่นอนที่สุด เขียวสะอื้น บอกเลย โอ้โห ยังไงเนี่ยต้องกดโอเค ปุ๊บ บอกได้เลยว่าวิชานี้ต้องมีเครื่องคิดเลขอยู่ใกล้ตัวนะครับ ไม่งั้นน่าจะยาก ปิ๊งปองหนึ่งร้อยสิบสามแน่นอนถูกอีกแล้วมีคนผิดด้วยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะต้องห้าสิบคูณแปดลบสิบสองโอเคสามแปดแปดไปไปโอเค เรียบร้อยฮะ ได้หรือเปล่า ข้อหกแล้วยากจริง ถูกต้องนะครับสุดยอดไปเลยแล้วข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดมีหมดเจ็ดข้อนะครับเก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ลบสิบสอง แล้วก็อะไรเนี่ยบวกสิบเจ็ดโอ้โห แปดสิบหกทั้งหมดนี่คือคำตอบครับทุกคน ตอบไปแล้ว ถูกไหม เจ็ดข้อถูกทั้งหมดโอเค สุดยอดไปเลย เกรดออกแล้วตอนนี้ เราได้ A บวกนะครับเวลาทั้งหมด ห้าสิบสี่จุดห้าสอง ในการใช้เวลาตอบโอเคเรียบร้อย โอ้ได้เหรียญที่หกสิบสองเลยทุกคน เจ้าไปเลยวิชาต่อไปเต้นรำ พี สาม ตรงไหนล่ะเต้นรำอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ไหนอะ นู่นเปล่า ดูทรงคงจะใช่ เดาใจว่าใช่แน่มา ใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตาม YouTube Awake แล้วก็ Facebook Page Awake Game ด้วย รวมไปถึง TikTok นะครับ TikTok เนี่ยตัดไฮไลท์ให้ดูนะครับ นี่เขาเล่นสเก็ตกันด้วยเหรอสวัสดีพี่โอ้โหเล่นสเก็ตในห้อง ใจคอ เราต้องมาเต้นตรงนี้ใช่ไหม ได้เลย เมื่อไหร่จะถึงเวลาไหนดูซิ กำหนดไว้คือ สิบเอ็ดโมงนะครับตอนนี้ สิบโมงห้าสิบห้า รออีกแป๊บหนึ่ง ทำไมพี่เขาสนกันยังวะนี่ก็เต้นโอ้โหนี่ซ้อมเต้นก่อนเลยนี่อ้าวแบ็คพิงแบ็คพิงแบ็คพิงอะไรสะพายกีตาร์ด้วยสายดนตรีชัดๆมา ส่วนนี้เธอ leader ป่ะเนี่ยไม่ใช่เซ leader ไม่ใช่คนตะกี้นะครับโอ้โหอันนี้ตัวสูงจังเลยพี่โอ้โหพี่เกาหลีมาก สุดยอดตัวสูงมาก เราตัวกระป๊อกล็อกมากครับทุกคน อ่ะ เตรียมพร้อมนะครับ จะได้เวลาแล้วตอนนี้โอเคงานเต้นรำต้องมาแล้วฟึบ โอเคเราพร้อมแล้วครับทุกคน ตอนนี้มีตังอยู่ หนึ่งพัน กับอีกสิบนะครับ ผมนั่งนี่เหรออ่ะนั่งด้วยนั่งด้วย นั่งมุมนี้แล้วกัน โอเค ตอนนี้ตำแหน่งคือ junior นะครับบางคนก็จะเป็น freshman บางคนก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ บางคนก็เป็นนักเรียนแหละแต่เราเป็น junior junior ระดับจิ๋ว ยังไม่ senior นั่นเองโอเคเมื่อไหร่จะเริ่มแล้วครับพี่ มาแล้วครับ เต้นไปจังหวะที่เหมาะสม โอ้โหเล่นยากแล้วคราวนี้เหมือนเกมเต้นเลยคราวนี้ เอาสิ เอา ลองดู เอา จะได้ไหมเนี่ย ไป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 โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยตายละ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  โอ้โหยากนะ โอ้ยยาก โอ้ยตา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 ย โอ้ยยาก โอ้ยยาก โอ้ย โอ้ย โอ้โหยากอ่ะ โอ้โห ใครจะได้เต็มมั้งเนี่ย โอ้โหยากอ่ะ โอ้โหยากจังยากจังยากจังโอ้ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย โอ้โหมากันเพียบคราวนี้ตกแน่วิชานี้แดนไม่เก่ง โอ้โหเร็วเร็วมากตอนนี้โหกดผิดกดถูกไปกด Caps Lock ด้วยตอนนี้บาบอ เอาไง A S D F โอ้โห ยากละตอนนี้งานยาก โอ้โหตอนนี้ สามพัน กว่า โอ้โหยากยากจริง เหมือนเกมเต้นสมัยก่อนนะครับ ปึ๊บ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 เอาละเริ่มเขาเขาลองเขาลอยแล้วตอนนี้ เขาลองเขาลอย เขาลองเขาลอยเขาลอยเริ่มเขาลองเขาลอยแล้วตอนนี้ ใครจะใครจะเล่นได้เนี่ยใครจะเล่นได้เต็มบอกก่อน โอ้โหยาก โอ้โห พลาดพลาด ยาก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  โอ้โหผมมามาเป็นชุดมาเป็นชุด ตายตายตาย คะแนนนี้บอกได้เลยว่าอ้าวกด Caps Lock อีกแล้ว โอ้โหยากเลย หกพันห้าร้อย โอ้ยังไม่จบบอ โอ้โห คุณครูทำไมสอนเต้นโหดขนาดนี้ โอ้โห โอ้โหยากยาก ยากมาก แยกประสาทไม่ทันเลยตอนนี้ โอ้โหแยกประสาทไม่ทัน โอเค ไม่รู้ละตอนนี้มั่วไปก่อน สเต็ปมั่วมาก สเต็ปโดนใจหัวใจโดนเธอปึ๊บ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 โอ้โหไม่ไหว โอ้โห โอ้กด Caps Lock อีกแล้วอะไรเนี่ย โอ้โหมาแบบคู่ก็มี โอ้ใครทำได้เนี่ย จบยัง แปดพันห้าร้อยห้าสิบ ควรจะจบได้แล้ว วิชานี้บอกได้เลยเกรดไม่น่าจะดี สวัสดีครับ เกรดผมได้เท่าไหร่เนี่ย ยังไง มีใครได้เต็มไหมได้ดีเลยโอ้ปัดซบตบชัก โอ้มีคน F ด้วยนะ <laughs> มีคน F ด้วยโคตรโหด อ่าได้ดีนะครับความแม่นยำสามสิบเก้าต่ำต้อย อ่าครับไปมื้อกลางวันดีกว่าทุกคน ไม่ไหวละ วิชานี้พี่ไม่มั่นกระโดดลงนี่เลยนะโอ้โห โกรธมาก อ่ะไปมื้อกลางวันกันดีกว่าครับทุกคนตอนนี้นะครับได้เวลาละไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง เรียนไปสองวิชาไม่ได้เรื่องอะไรเลย ต้องการอะไรนี่ขออาหารกลางวันได้ไหม แล้วไงต่อ มีอะไรบ้างอ๋อโอเคอันนี้มีเบอร์เกอร์แล้วกันใช้สักสามเหรียญโอเคซื้อปั๊บเรียบร้อย แล้วก็เอา อะไรเนี่ย เปื้อนเลือดคืออะไรวะปล่อยพลังได้สูงสุดอ่ะโอเคไม่เป็นไร ดูทรงคงจะเป็นคล้ายๆกับเครื่องดื่มเกลือแร่โอเค ตอนนี้นะครับเรามาดูซิว่า เรามีอะไร มานั่งกินได้บ้างเลยดูซิ นี่ไงมีเบอร์เกอร์กินเบอร์เกอร์ไปเลยทุกคน งับโอ้โห เรียกว่าเรียกว่าไม่ไม่นั่งกินด้วยฉันจะยืนกิน นี่ ฉันหิวแล้วไม่อยากนั่งกินดีๆงับงับงับเอาให้หมดโอเค แล้วไงต่อโหตอนนี้เกรดเฉลี่ยอย่างแย่ มื้อกลางวันก็ไปอยู่แล้วเนี่ยโอเค กินน้ำซะหน่อยเพิ่มพลังซะหน่อย จึ๊บดื่มไปซะ พุซ่าโอเค น่าจะอิ่มหนำสำราญ ชีวิตวัยเรียนมันช่างยากเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยโอเค วันนี้โดนไปสองวิชาวิชาแรกทำได้ดี เพราะมีตัวช่วยส่วนวิชาที่สองห่วยแตก อ่ะไม่เป็นไรใครอยากเล่นตามนะครับเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้นี่คือ Roblox High School นะครับแล้วก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe ใน YouTube Awake แล้วก็ Facebook Page Awake Game รวมไปถึงติดตามได้ใน TikTok ใครอยากจะเม้นมาคุยกันหรือไป add เป็นเพื่อนกันอยากจะเล่นด้วยกันก็เชิญตามสบายนะครับ add มาได้คุยกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นวิชาอะไรที่เราต้องเจอโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับ